สวัสดีครับ พบกับผม Dick Story วันนี้ผมจะมารีวิว HYAKU SHIKI เวอร์ชันชุบทองครับ อันนี้เป็นโมจีน มาเพิ่งได้วันนี้สดๆร้อนๆเลย โอเค มาดูแผงกันว่ามันจะชุบทองเป็นยังไง นี่เป็น ใบต่อ แล้วก็ ก๊อปลุงบันมาเลย นะ โอเคต่อง่ายแน่นอน HG มาดูแผงกัน โอ้โห นี่ครับ ทองแวววาวเลย สวยมาก ถ้าเป็นตัวปกติเนี่ยจะเป็น สีเหลืองเทียน นะครับ มีชิ้นส่วนหลุด ตรงนี้ก็จะเป็น บีมเซเบอร์ก็มีสติกเกอร์ ฟอยล์มาให้ เหลือสุดท้าย ก็ชุบทอง โอ้โห สวยมาก สวยจริงๆ เดี๋ยวดูตอนต่อว่าจะโอเคไหม นะครับ ก็ แถมรีคอน้ำมาด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปประกอบกันเลย ครับก็ต่อกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กับ HYAKU SHIKI 1/144 นะครับ Gold Coating เป็นไง <coughs> สีทองเงาแวววับเลยนะครับ มาดู detail ตรงนี้ผมก็ต่อดิบ นะครับ ติด decal น้ำ ที่หัวไหล่สองข้างแล้วก็ตรงหน้าอกสีขาวๆที่เหลือ ตรงส่วนอื่นๆนี่ผมก็ ไม่ได้ติดนะครับ เพราะว่า ตามตัวนะก็มีตรง binder ตรงนี้ แล้วก็ที่บาซูก้า แล้วก็ binder ข้างนี้ ก็เห็นว่าชุบทองมาผมก็เลยปล่อยไว้ ให้มันดูสวยๆตรงที่ปืนที่ beam rifle ก็ติด มาดู ตัวนี้เขา แยกสีมาดีมากเลยครับเนี่ย ตรงหัวไหล่ก็แยกสีแดงมาตรงท่อพลังงาน ก็แยกมา หัวไหล่แดงๆสองจุดนี้ก็แยกมา <coughs> นี่ thruster ที่ข้างขาก็แยกมา เห็นไหม แยกสีมาดีมาก ตัวนี้ลืมบอกเป็นโมจีนนะครับ ก๊อปลุงบันมา ตัว กันดั้มเบส แต่คือก๊อป คืออานิสงส์ของลุงนะดีมากคือการก๊อปของเขาก็เลยไม่มีปัญหาอะไรเลยตัวนี้ ไม่ต้องคว้านไม่ต้องตัดเดือยไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นครับประกบเข้าสนิททุกส่วน แน่นทุกอนู นี่ครับ แน่นแน่นเลยไม่มีหลวมเลย ก็จะมีจุดหนึ่งที่มันคอยจะเด้งอยู่ตรงชิ้นหน้าผากตรงนี้ นี่ครับชิ้นนี้ มีคนมาคอมเมนต์ก่อนผมรีวิวว่าชิ้นตรงหน้าผากกระเด้งไหม ก็กระเด้งครับผมคือกระเด้งเพราะอะไรหนึ่งมันชุบทองมาชิ้นส่วนมันเลยหนาขึ้น วิธีแก้ของผมก็คือ ยัดมันเข้าพอมันเด้งก็ยัดมันเข้าไปเรื่อยๆยัดมันเข้าไปเรื่อยจนสีตรง ด้านหลังที่จะเอาส่วนนี้ประกบ มันบางลงก็ติดได้ปกติเลยไม่ต้องใช้กาว นะ ตัวนี้ก็ underglaze แทบทั้งตัวเลยเพราะอะไร underglaze มันตั้งแต่ แรกแล้วครับที่ว่าเป็นสีธรรมดาสีเทียนไขอะ เพราะอะไรหนึ่งเขาทำรอนี่แหละทำเพื่อรอชุบเป็นสีทองก็เลยเป็น underglaze เพราะฉะนั้นเราจะไม่ค่อยเห็นแผลมันตามตัว นะ ก็มีบ้างนี่ตรงข้างแขน บางที่ก็ไม่ underglaze สติกเกอร์อ่ะ ก็มีที่ดวงตา ติดเป็นสีแดง มีให้ติด3แบบ นะครับที่ คาเมล่าข้างบน ก็ ด้านหลังนี่เขียวๆแล้วก็ที่ ใต้ beam rifle โอเคเดี๋ยวมาดูจุดขยับกันเอาบาซูก้าออก หัวนะครับ หมุน ซ้ายขวาได้ ก้ม เงย ก้มเงยโยกได้ไหมได้ แขน โอ้โหแน่นมากครับ หมุนได้รอบ <coughs> หัวไหล่ ยกได้ประมาณนี้ตรงข้างหัวไหล่เปิดได้ ยกแขนได้เท่านี้ ต้นแขนหมุนได้โอ้โหแน่นตึบเลยครับ ข้อศอกครับ นี่ชิดขนาดนี้เลย2จังหวะ ข้อมือ หมุนได้ รอบ อันนี้เป็นมือกำสนิทนะ เขาให้มือมา2คู่ มือจับอาวุธกับมือกำสนิท เอว หมุนได้ ก้มได้ นิดหน่อยเงยได้โอเคเลย เอียงซ้ายเอียงขวา ได้ด้วย พอได้นิดหน่อย โปรงหน้าเปิดได้กระโปรงหน้านี่ตัดแยกชิ้นเอานะครับ โปรงข้าง กางได้นิดหน่อย ขา เตะแข้งหน้าขนาดนี้ เตะแข้งหลังติดกระโปรงหลังแล้วกระโปรงหลังขยับไม่ได้ งอ งอได้เยอะอยู่เกือบชิดเลย จึ๊บ เท้า งอลง งอขึ้นไม่ได้ติด เอียงซ้ายเอียงขวาได้ หมุน หมุนได้รอบเลย ครับแล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งจะเรียกเป็นข้อเสียดีไหม ตัวนี้มันชุบทองมาใช่ไหม ก็คือ จะเป็นรอยนิ้วมือ เป็นรอยนิ้วมือง่ายมากคือผมหาถุงมือไม่เจอแล้วตั้งแต่ต่อแล้วผมก็ไม่ได้ใช้ถุงมือต่อ ก็เลยจะเป็นรอยนิ้วมือ เต็ม ตัวไปหมดแต่ว่าเอาผ้าเช็ดออกได้ไม่ต้องห่วง เอาผ้าถูๆมันก็หลุดออกหมดแล้ว นะครับ มาดูอาวุธ ในตัวบ้าง จะมีปืนวันข้าวที่หัว นะครับสองข้าง บีมไรเฟิล ก็ ตัวนี้จะเป็นเคบาซูก้าครับ เป็นบาซูก้าลูกปลายยิงออกไปแล้วมันจะกระจายเป็นเหมือนลูก shotgun ก็เก็บไว้ที่ด้านหลังเมื่อกี้ผมดึงออกมานี่ตรงนี้เป็นที่เสียบเก็บ แล้วก็ด้ามจับ งัดออกมา ออกมาสิจ๊ะ ด้านไหน อ๋อถูกแล้ว จึ๊บ โยกไปมาได้ก็ จะมีมืออีกข้างหนึ่ง แล้วก็เสียบได้เลย ไม่ต้องแกะหนังมือ ชึบ ทีนี้ แล้วก็เอามาให้ HYAKU SHIKI ถือตัวนี้ เวลาถือก็จะเหน็บไว้ที่ด้านข้าง มา ได้ไหม ชึบ นี่ตามอนิเมะ จะเหน็บไว้อย่างนี้ยิง โอเค เดี๋ยวเราไปดู action เท่ๆกันเลยนะครับ ครับเป็นไงกันบ้างครับตัวนี้น่าจะถูกใจหลายๆคนเลยกับสีทองที่มันโอ้โหแวววับมากที่เขาชุบมาให้ นะครับ ผมลืมโทษทีเลยลืมบอกว่า ปีกหรือไบเดอร์ ด้านหลังเนี่ยครับแพนขยับได้ ปึ๊บ ยกขึ้นยกลงแล้วก็ หมุนได้อิสระ นะครับ ตัวนี้คือจริงๆจะต้องแปลงร่างได้ นะเขาจะมี HYAKU SHIKI จะเป็นเดลต้า ไข่ ที่ เป็นสีทองเหมือนกัน คือตัวนั้นแปลงร่างได้ตัวนี้คือ ถอดระบบแปลงร่างออก ก็เลยคงเหลือไว้แต่เพียง gold coating สีทองตัวนี้ในอนิเมะนะครับ มีความสามารถพิเศษคือสามารถสะท้อนการโจมตีของ beam ได้ยิง beam มาโดนจุดทองๆตามตัวเนี่ย beam ก็จะสะท้อนกระเด้งออกไป นะครับ แล้วก็อาวุธผมลืมบอกไปเลย beam saber เนี่ยที่ถืออยู่ที่มือเนี่ย นี่เก็บไว้ด้านหลังตรงนี้เหน็บไว้ที่กระโปรงหลังสวยมาก โอเคตัวนี้ผม ยังไม่เจอใน นี่นะในร้านค้า ที่นี่นะ ตัวนี้ผมก็ได้มา3แบงค์แดง ถ้วนๆเลยถูกมาก ถ้าเป็นงานแท้ ก็จะประมาณ 1,600 1,000 ถึง 1,800 นะตัวนี้คือ ดีมากๆเหมือนเดะทุกอย่างไม่มีหลวมไม่มีอะไร ในราคา3แบงค์แดงเดี๋ยวผม เจอตัวนี้ผมจะอัปเดตตะกร้าให้ใหม่แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมปักตะกร้าของแท้ไว้ก่อน ถือสีมันจะไม่สวยอย่างนี้แหละมันจะเป็นสีเหลืองเทียน นะมันก็จะประมาณ600 บาทถ้าใคร อยากได้จริงๆก็อุดหนุนของแท้ไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ